สำหรับนกพวกนี้นะครับ จะเป็นนกที่กินอาหารเป็นกากนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับจักรพงศ์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มาพูดถึงเรื่องนะครับ นก เป็นสิว เพราะสาเหตุอะไรนะครับ นกถึง เกิดสิวในหน้าในตาในลำคอนะครับ ถ้าถึงลำคอนี้จะทำให้ ของท่านถึงแก่กรรมได้ ปิดจมูกปิดลำคอปิดหลอดลมนะครับ ก็ คงจะหนึ่งครับคือการขาดอาหาร ครับ ขาดอาหาร คือไม่ได้กินอาหารที่สมบูรณ์เพราะว่าเขามาอยู่ในกรงนะครับ อยู่ในป่า เขาหากินได้ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ สำหรับนกพวกนี้นะครับ จะเป็นนกที่กินอาหารเป็นกากนะครับ กินพวกเม็ดข้าวเม็ดข้าวฟ่างอะไรกาก แข็งนะครับ ต้องมีการช่วยย่อยนะครับ คือ กิน หินกินดินดำนะครับ ถ้าเป็นทรายอย่างเดียว เป็นดินเอียดอย่างเดียวนะครับดินเอียดอย่างเดียว ก็จะทำให้ติดหลอดคอนะครับไม่เหมือนดินดำที่เผาจากดินผสมกันหลายอย่างผสมสมุนไพรต่างๆนะครับ จะทำให้นกของเราช่วยย่อยนะครับ ขาดของเสียออกจากร่างกายมีสมุนไพรข้างในด้วย จะทำให้นกเราไม่เป็นโรคไม่เป็นขี้เขียวนะครับ นกจักรพงศ์ไม่เคยเป็นขี้เขียวนะครับ ขี้เขียวขี้ขาวจะไม่ค่อยมี โอ้ผมอยากให้ ดูเหลือเกิน ผมไปได้นกตัวหนึ่งมานะครับเขาให้มาเป็นหงายท้องเลย อยู่ในกรงนะครับหงายท้องหงายไส้พลิกคว่ำพลิกหงาย ผม ว่าจะให้เขาปล่อย ถ้าปล่อยก็โดนแมวกิน นะครับ ก็เลยว่า ยังไงก็ไปตายดาบหน้า ผมจะรับอาสาไปเลี้ยงเอง เขาก็เลยให้มา ผมใส่ถุงมาด้วย ใส่ถุงผ้ามาเลย มาถึงบ้านรอด เดี๋ยวนี้เป็นคนละตัวแล้วครับกำลังเริ่มผัดขนผัดอะไรใหม่ ตอนแรกนี่โอ้ผมว่าจะตายแน่นอนนะครับ เพราะว่าเป็นขี้เขียวขี้ขาว ผมก็กลัวจะติดนกผม ผมเอามาแล้วมาให้กิน สมุนไพรจักรพงศ์นะครับ เป็นกินสมุนไพรกินอาหารจักรพงศ์ดินดำจักรพงศ์นี่แหละครับ ข้าวขัด ตอนนี้เป็นคนละตัวเลย ผมเสียใจอย่างเดียวว่าไม่ได้ถ่ายตอนที่เขาเป็นนะครับ แล้วตอนนี้เป็นตัวใหม่แล้วนะครับ ก็ ดีนะครับ ไม่ใช่ว่า จะมาโฆษณานะครับ คืออยากได้ก็ซื้ออยากไม่อยากได้ก็ไปหาซื้อใครก็ไม่เป็นไรนะครับ เอาคือ พูดถึงเรื่องแบบนี้นะครับ นกแบบนี้ มันจะ กินแล้วบำบัดร่างกาย พวกสิวพวกอะไรในลำคอ เกิดในลำคอนี่ในระบบทางเดินหายใจ ไม่ ไม่มีเลยนะครับเพราะว่าเราหาสมุนไพรที่นกกินตามทุ่งไร่ทุ่งนาจักรพงศ์อยู่กับไร่กับนาสามารถที่จะมองว่านกลงกินที่ไหนนกกินอะไรนะครับไม่ใช่ว่าจะอยู่ไปเฉยๆจะมอง ว่านกก็คือนกนะครับบางคนเขาไม่รักเขาไม่ชอบก็คือนกก็คือนก ไม่ใช่ว่าจะ คิดเหมือนเราไม่มองเหมือนเรานะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมองไปก็คือจะทำให้นก มีความ แข็งแรงนะครับขันดีคึกไวเราก็คิดอย่างนั้นครับมันลงกินที่ไหนลงกินอะไรนั่นแหละตาม ถนนหนทางท่านเห็นไหมว่า ตามถนนหนทางนกเขาทำไมถึงไปตายบ่อยนกเขาไฟนกเขาชวงชวาแต่นกเขาใหญ่เขาไม่ค่อยลงหรอกครับถ้าลงก็เป็นทางเข้าไร่เข้านานะครับถ้าถนนใหญ่น้อยที่สุดนกเขาใหญ่จะลงนะครับถ้า เหมือนนก ก็เปรียบเทียบนกเหมือนกันนะครับนกเขาไฟนกเขาชวานี่ตายมากตามข้างทางเพราะอะไรเขาลงหากิน ก้อนหินก้อนกรวดนะครับที่ อยู่ข้างๆทางหรือพวกเมล็ดพันธุ์พืช ที่ชาวไร่ชาวนาหกเลื่อลงตามทางมันเก็บกินตามนั้นครับก็ได้ ผักเสี้ยนผีมั่ง ดินหินมั่งแล้วก็ข้าวหกมั่งข้าวโพดหกเนี่ยแหละเขาได้ครบจะเป็นโรคเป็นนะครับ ที่ พี่ถามมาว่า ผม เป็นบ่อยนะครับหนึ่ง ไปอีกก็คือบางทีก็อาจจะมีกลุ่มควันจากโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ควันมาเราไม่เห็นหรอกครับมันมา จากทางอากาศ แล้วก็ สอง ก่อไฟภายในบ้านควันไฟ ฟุ้งขึ้นนะครับจะทำให้นกเป็นได้นะครับลมควันนะครับ พี่น้องทั้งสายอีสานถ้าเป็นยังสั้นนะครับนกก็ได้นกพี่น้อง ก็ ให้ถ้ามันเป็นแล้วนะครับถ้าเป็นแล้วก็เอาน้ำมันตับปลา ให้กินมื้อละ2 เม็ดนะครับ น้ำมันตับปลาวันละ2 เม็ด ให้ติดต่อกัน3 วัน นี่ก็ เป็นยานะครับเป็นยาแก้ เป็นสมุนไพรไม่ใช่เป็นสมุนไพรนะครับเป็นยา แผนปัจจุบันนะครับ สำหรับนกเป็นมันนะครับ ถ้าเป็นโบราณนะครับบางท่านอาจารย์บางท่านก็บอกว่าเอามันปูนะครับมันปูนา เขี่ยหน้านี้นะมันปูนาเยอะนะครับ หน้านี้เพราะว่า ปลายฝนต้นหนาว ข้าวใหม่ปลามันปูก็มันนะครับ ก็ เคีย แล้วป้อนจับป้อนเลยครับหรือเอา หลอดกาแฟบีบยัดเข้าหลอดกาแฟแย่เข้าหลอดกาแฟแย่เข้าปากบีบเลยได้นะครับ สองก็คือ กะปินะครับกะปิก็คือ เป็นยาอีกแบบหนึ่งมันมีความเค็มนะครับมันมีความเค็มของ เกลือนะครับ อยู่กับเนื้อปลาเป็นโปรตีนนะครับยัดเข้าไป กะปินี่ต้องตำใส่ กระเพรานะครับถ้าอยากให้ดีต้องกระเพราแดงนะครับก็ บดให้ละเอียดแล้วก็ทำเป็นก้อนเล็กๆพอ เข้าปากได้ก็เข้าไป3 เม็ดพอนะครับปล่อยไว้นะครับ ดูอาการก่อนอย่าไปตะบี้ตะบันยัดอย่างเดียวนะครับยัดอย่างเดียวนกจะรับไม่ไหวนะครับก็ให้เขากินข้าวได้ก็กินถ้ากินไม่ได้ก็ป้อนเขาหน่อย ครับก็จะหายนะครับ ถ้า เป็น อีกแบบนึงนะครับขี้เขียวขี้ขาว ก็นกก็เปรียบเสมือนไก่นะครับไก่ชนไก่ตีเรานี่แหละถ้ามียาไก่ก็ให้หยอดเลยหยอดตามสัดส่วนที่เขาบอกนะครับกี่หยดกี่หยดอย่างนี้ครับ หรือ เอา ยาแก้อักเสบเม็ดดำแดงหรือเพนิซิลลิน500,000หรือ ยา สามธงอย่างนี้ครับหักเป็น4ท่อน ถ้าไม่อยากบดนะครับไม่อยากบดไม่ใส่สลิงก็คือ หัก4ท่อนแล้วก็มาจุ่มน้ำซะหน่อยอย่าให้เละนะครับ แล้วก็ป้อน ง่ายกว่าไวกว่าถ้าเราไม่อยากจับนกก็หยอดลงไปในกระบอกน้ำนะครับ หยอดลงในกระบอกน้ำแล้ว พอวันที่2มาก็เราก็หยอดอีกหยอดก็คือหยด ไม่ใช่หยดนะครับทิ้งลงไป1 เม็ดเลยนะครับ ในกระบอกน้ำเพราะว่าในกระบอกน้ำนั้นนกไม่สามารถจะกินหมดทีเดียวเหมือนคน ไม่แพ้ไม่เป็นไรจักรพงศ์ทำมาแล้วนะครับ จะทำให้นกของเรา ฟื้นตัวได้ไว นะครับพอเขา ฆ่าเชื้อในลำไส้กินข้าวกินปลาได้ก็หายนะครับหายจริงๆไม่ใช่นั่นผมทดสอบมาหมดแล้วนะครับดี ก็ คุยมาก็ได้สาระเล็กๆน้อยๆนะครับเรื่องนก เป็นสิวนะครับก็ให้กินยาอาหารนะครับถ้าท่านมีดินดำถ้าท่านมีสมุนไพรต่างๆก็ให้กินได้นะครับยาปฏิชีวนะยาแก้อักเสบก็ให้มันเป็นก่อนค่อยให้กินนะครับค่อยรักษาการอักเสบนะครับ อย่างขี้เขียวขี้ขาวนะครับอย่างนกอย่างไก่เช่นเดียวกันเป็นสัตว์ปีกนะครับก็ตามนั้นนะครับ ตามที่ผมพูดไปแล้วนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับพี่น้อง FC ทั่วประเทศที่ให้ความเมตตาจักรพงศ์นะครับไม่ว่า จะเป็นพี่น้องชาวเหนือชาวใต้ชาวกลางชาวอีสานที่สั่งดินดำพี่น้องชาวภาคตะวันออกนะครับที่สั่งดินดำข้าวขัดสมุนไพรเพื่อนกตัวรักของท่าน พวกเส้าพวกพะเนียดนะครับ พวก อุปกรณ์เกี่ยวกับนกนะครับ ปรึกษาจักรพงศ์ได้นะครับปรึกษาจักรพงศ์ได้ถ้าท่านไม่รู้เรื่องอะไรสำหรับน้องๆนะครับสำหรับอาจารย์ท่านต่างๆก็ไม่ ล่วงเกินนะครับก็คือว่าถ้าท่านรู้ท่านก็แนะจักรพงศ์ด้วยถ้าจักรพงศ์รู้ก็ อาจจะ แนะนำท่านได้นะครับ ผิดถูกประการใดก็ ค่อยวินิจฉัยกันนะครับว่ามันจริงหรือเปล่า วิเคราะห์ ว่าเรื่องนี้จริงไหมเรื่องนี้จริงไหมครับไม่ใช่ว่าจะ เก่งคนเดียวนะครับ ท่านอื่นๆน้องๆวัยรุ่นมือใหม่ก็ ศึกษาในหนังสือที่จักรพงศ์ คุยไปเรื่องนกนะครับ ที่คุยไปคลิปก่อนนะครับเรื่องนกก็คือน้องเขาจะอาจจะ ดูชัดเจนกว่าเราเพราะว่าคนรุ่นใหม่หัวไวหัวดีนะครับ ก็ คุยมานานพอสมควรนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้จักรพงศ์ก็ ขอ จบคลิปก่อนและอย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะครับไปต่อนกให้ระมัดระวังด้วย ระวังเป็นไข้เป็นหนาวนะครับหน้าฝนต้นหนาวรักษาสุขภาพด้วยนะครับสวัสดีครับ